เขาเคยบอกอ๋อมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทุ่มทั้งชีวิต ให้อ๋อมไปแล้วอะ
อืม
มันไม่มีเหลือเผื่อแผ่ใครแล้ว
อืม
แล้วโชคดีคือเขาเป็นคนไม่เจ้าชู้เลย
ออมนี่เกิดมาเหมือนว่ามีบุญรองมาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
สาธุค่ะ
แล้วก็โตมาสวยงามเป็นดารา
สาธุ
พอแต่งงานไป สามีรักสามีหลงลูกเกิดมาลูกเป็นเจ้าพ่ออีก
ถูกต้องให้โชค
<laughs> ให้โชคให้โชค
ให้โชค พอแต่งงานไปไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือจากคนธรรมดากลายเป็นเจ้าหญิงครับ
อ่า
ว้า ย
เจ้าหญิงของสามี
โอ้ย
โอ้โหสามีรักสามีหลงนะฮะทำให้ทุกอย่างชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ค่ะ อืม
สามียอมเป็นทาสเทวีเลย
โอ้โห
ทำยังไงอ่ะพี่
ทำ
รัก
อ๋อม
ยังไง
กูหลงกูรักกูหลงกูอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะความเป็นเจ้าหญิงเรามันมีอะไรที่บ่งบอกว่าเราเป็นเจ้าหญิง
<laughs> คือ จริงๆแล้วเนี่ยออกมาในชีวิตเนี้ยค่ะมีแฟนมาน้อยมากเลยมีมา2คนเอง ถ้าบอกเป็นแฟนนะคะคือเป็นแฟนเนี่ย2คนคนแรกคบเลิกไปปุ๊บคนที่2เนี่ยคือแต่งงานเลยกับคนนี้แต่ว่าก็คบนานคบ12ปีแต่งงานนะคะ
อืม อืม โอ้คบกับคุณเอตั้ง 12 ปี
คบกับคุณเอ 12ปีแล้วถึงจะแต่งงานใช่
12 ปี
แล้วทีนี้เนี่ย จะไปถึงเป็นเจ้าหญิงคืออธิษฐานหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเพราะว่า
อืม
รักกูหลงกู
อธิษฐานแบบว่าขอให้ลูกเจอคนที่แบบว่าเขารักลูกมากๆแบบว่าอบอุ่นดูแลลูกดีๆอันนี้อธิษฐานทุกวัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้หวังผลแต่คิดว่าอยากเจอคนแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยอ๋อมก็ไปเรียนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์เจอคุณเอ แล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้ทำไมอบอุ่นทำไม take care เพื่อนทำไมเป็นคน ดูแลทุกคนดีแล้วจนคุยไปคุยมาเขาก็เป็นคนอบอุ่นจริงๆอบอุ่นและ take care ทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงทั้งผู้ชายและผู้หญิงจริงๆจนเราได้คบกันเป็นแฟนใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ดูแล
อืม
take care อ๋อมเหมือนที่เขาทำกับทุกคนน่ะเปิดประตูรถให้
อืม
กับข้าวสมมติว่าสั่งมา ของอร่อยอร่อย
อืม
สมมุติว่าอย่างเช่น ในจานเนี้ยมีปลาแซลมอนแล้วก็มีผัก เขาจะให้เราทานของดีที่สุดก่อน
ไอ้ยา
แล้วก็จนเราอิ่มแล้วเขาถึงจะค่อยทานของ
อืม
ที่เหลือ
ที่ เหลือของเรา
ที่เราไม่ชอบแล้ว
<laughs> ซึ่งเราไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะตักให้เรากินของดีก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
จนกระทั่งทุกวันนี้
จนท่านทุกวันนี้ค่ะหรือว่าไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยคือเขาก็จะดูแลอ๋อมดีคือไปรับไปส่ง
ไอ้เยอะ อื
อบอุ่นนะคะทำ
ม
กับข้าวทำให้ทานนี่
กับข้าวทำให้ทานตลอด
อืม
อืม
เวลาทะเลาะกันเราโมโหอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ รู้ว่าเราชอบอะไรเขาก็ทำแล้วเขาก็บอกเอามาทานข้าวเราก็หายโกรธ
อืม
<laughs> อะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าไปรับไปส่งขนาดว่างานยุ่งขนาดไหนเนี่ย
ค่ะ
จะต้องไปรออ๋อมเพื่อที่จะโอเคเลิกกองถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่
ไปรอค่ะ ค่ะ
เอางานไปทำ
ใช่
รอในรถ
ใช่ค่ะคือว่าต้องบอกอย่างนี้กันค่ะคือคุณเอเนี่ยหน้าที่การงานของเขาก็คือเขาทำรายการทีวีอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเวลาสั่งงานลูกน้องหรืออะไรแบบเนี้ยสามารถที่จะสั่งงานผ่านโทรศัพท์ผ่าน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยได้ก็เลยเอางานนะมาทำระหว่างรออ๋อมได้เหมือนกันเป็นอย่างนี้ตลอดตั้งแต่คบกันนะคะ
อืม อืม
เราคงไม่ได้พูดในเชิงสรีระหรือว่าเชิงปฏิบัติภายนอกเรากำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจไง
อืม ค่ะ
ในความรู้สึกของเขาไง
ค่ะ
ในความเต็มใจของเขาไง
ค่ะ
อืม
อยู่ที่ใจไงอ๋อม
อยู่ที่ใจ
เออว่าเขายินดีที่จะมารอโทษมารอเมีย
ใช
เอ่อ
<laughs> เมียสวยมา
เมียตัว <laughs> เออ
กเมียสวยจริง
เนาะ
โอ
ๆ รอ้เขามารอค่ะ
ย อืมตลอดเวลา
เขาเป็นคนเต็มที่เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาเคยบอกอ๋อมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทุ่มทั้งชีวิต ให้อ๋อมไปแล้วอะเขาพูดอย่างเงี้ยคือทุ่มไปแล้ว
อืม
อืม
มันไม่มีเหลือเผื่อแผ่ใครแล้วแล้วโชคดีคือเขาเป็น
อืม
อ๋อ
คนไม่เจ้าชู้เลย เลยด้วยนะคะคือไม่มี
แต่ลุคเขาดูแบดบอยนะ
ลุคเขาดูเหมือนคนเจ้าชู้มากเพราะว่าเขาสักแบบเยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่อาจารย์ แล้วหุ่นเหิน
อืม
หุ่นเหินเขา
เขา เสน่ห์ของเขาอ่ะ
แต่เขาสักเต็มตัวแต่เขาก็สักรูปเมียไว้ที่แขน
อืม
นี่ไง
เขา
นี่
เนี่ยอันเนี้ยเราก็เลยแบบโอ๊ย
เออ
ว้าย
เออ ก็เหมือนกับที่อธิษฐานเลยอาจารย์แพท
เออนี่
โอ้ ย
ให้มันเข้าใจซะบ้างว่าการอธิษฐานบางทีมันก็ได้ผลเนาะ
อืม ใช่ ค่ะเขาก็ดูแลอ๋อมดีจริงๆค่ะดูแลดีเหมือนคุณพ่อดูแลเลยค่ะ
เออ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่อาพูดว่าเขายอมที่จะเป็นทาสเทวีไม่ผิดไม่ผิดเนาะ
อืม <laughs> ก็ไม่ผิดเพราะว่า ก่อนหน้า12 ปีที่คบกันนะเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อืม
เราใช้ชีวิตเหมือนกับคบกันปกติคือว่างก็เจอกินข้าวกลับบ้านต่างคนต่างกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราไม่ได้เคยใช้ชีวิตที่เรามาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงานเราไม่มี
อ่า
แต่งงานเสร็จแล้วเราถึงได้มาอยู่ด้วยกันฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อนู่นข้อนี่บ้างซึ่งเขาอะก็พยายามปรับเข้าหาเราตอนแรกๆก็มีปัญหาเพราะว่า
อืม
อ่า
แต่งงานกันไปอุ้ยเราไม่เรียบร้อยเลยวางของระเกะระกะเขาก็ต้องมาตามเก็บเก็บเก็บเขาก็จะบอกว่า
อืม
อ๋อมอ๋อมต้องไม่ได้นะอ๋อมเป็นผู้หญิงอ๋อมต้องพับพับพับอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้เลี้ยงมาแบบนี้พ่อเรา
อืม เราชิลมาก
เราชิลเราเป็นอย่างนี้นะเออะไรอย่างเงี้ย
เราไม่พับผ้า
เราไม่พับ
เราถอดแล้วเราไม่พับเออเราโยนเออ
เราไม่พับเราโยนอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บแล้วเดี๋ยวคนก็มาเก็บให้เราไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้อ๋อมต้องพับเพราะอ๋อมเป็นแม่
เออ
เดี๋ยวจะเป็นแม่คนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
หรอเราก็พยายามแล้วแต่บางทีมันลืมอะค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็น <laughs> มันไม่ได้เป็นนิสัยของเราสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมเราเขาก็ต้องแบบเออเขาคงลืมอะก็เลยต้องเก็บให้
อืม
เออ
เขาก็เก็บให้บางทีอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
นี
อันไหน่ที่เราปรับกัน
อืม
อืม
ได้ก็ค่อยๆปรับแต่ก็พยายามไม่ได้ไม่พยายาม
เออ